สิบนิ้ววันธนาต่างบุพามวลมีเปียงบุรีปูหมากหากเกียมดานอบแต่ง สุราดีหลายแป้ง เครื่องสูงแห่งล้านนา หมากสุมหมากแมงปูสุม ต้นดอกต้นเพิงต้นเตียน ของผู้ข้ามันเปียน สอดแสวงหา สู่กันทานับต้นแก้วใสเย็น เป็นที่ถอยลำเลิศเกิดตำนานล้ำกา หมู่ปีน้องพ้องข้า ไว้สาเจ้าป่อหลวงก้อม คุณลัวตนองอาจได้อภิวาทน้อม หับเอาพระเกศา แห่งพระพุทธเจ้า กลางลำนาวก็
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน ในวันนี้ซึ่งเป็นวัน เดือน 6 ออก 5 ค่ำ ประจำปี 2564 ซึ่งเป็นวันที่ประเพณีโบราณของวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงได้จะประกอบพิธี เลี้ยงเจ้าพ่อขุนละแอก้อมหรือที่
ขอประกาศอนุโมทนาบุญกับคุณพี่นะคะ
ชาวบ้านเรียกกันว่าเลี้ยงเจ้าพ่อหลวงก้อม
คุณพี่ใจดีไปด้วยนะคะ คุณพี่
ซึ่งเป็นผู้สร้างวัด
วีรยาไพโรจน์
นะรับประทานพระเกศาธาตุจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ธนาบุตรและครอบครัวจากกรุงเทพจำนวน100
แล้วก็นำประดิษฐาน
บาท ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทำบุญทอดผ้าป่าจำนวน100
ที่ดอยโกศิยทัชคบรรพต
บาท
ซึ่งวันนี้ก็ได้ประกอบพิธีตามประเพณีโบราณเรียบร้อยไปแล้ว
ประกาศอนุโมทนาบุญกับคุณพี่วีรยาไพโรจน์ธนาบุตรและครอบครัว
แล้วท่านทั้งหลายก็จะเห็นได้ว่าที่ตั้ง
กรุงเทพจำนวน 1,000 บาทนะคะ
องค์พระป่าตรงนี้ก็เป็นการรวบรวม กองทุนปัจจัยเพื่อที่จะสร้าง หออาฮักหออาลักษ์หอเจ้าพ่อ ขุนละไอ้ก้อมผู้ซึ่งเป็นผู้สร้างวัดสร้างวา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ นะก็ขอถือโอกาสนะเจริญพรเชิญชวนท่านสาธุชนได้มีโอกาสร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุน นะเพื่อสร้างศาลสร้างหออารักษ์ ของเจ้าพ่อขุนลัวะอ้ายก้อม นะก็สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา หรือจะโอนเงินเข้าบัญชีนะที่โชว์ไว้ที่หน้าจอนะคลิปนี้ หรือเพจ Facebook วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงก็ยินดี นะที่จะร่วมทำบุญอนุโมทนาบุญกันนะก็ขอ นะเชิญชวน ร่วมทำบุญกันได้ ตามกำลังศรัทธา แล้วก็ขออนุโมทนาขออำนวยพรให้ทุกท่าน ที่มีความเคารพนอบนบบูชาในบารมีของเจ้าพ่อขุนลัวะอ้ายก้อม หรือเจ้าพ่อหลวงก้อมกัน เพื่อช่วยกันรักษาวัดวาอาราม พระธาตุช่อแฮ พระพุทธศาสนาและศรัทธาประชาชนทั้งหลายได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความร่มเย็นเป็นสุข ทุกท่วนหน้ากัน ก็ขออนุโมทนาขอเจริญพร
สาธุ สาธุ สาธุ
ยิ่งว่าได้ในเต้า บริวารน้อมเฝ้า เจ้าป่อหลวงกอม หอมฮือดอกในขันแก้วศรัทธา ถวายปูจา ผุยปลอยตัวปืน เพื่อสุขจืนกู้วันคืนเหย